มาดูผลของฮั่งเส็งนะครับฮั่งเส็งของวันพุธนะครับพุธที่ 8 กันยานะครับฮั่งเส็งนี่จะเป็นของ 2 ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ เลข 41 นะครับ ขึ้นลง 24 ตัวคือ 41 บวก 24 ได้ 65 นะครับ 41 ลบ 24 ได้ 17 นะครับ กดตั้งแต่ 17 18 ไล่ไปถึง 40 41 42 ไล่ไปถึง 64 65 นะครับ ครบก็คือ 49 ตัวนะครับ เป็นเลขที่ต่อมาจากวันจันทร์กับอังคารนะครับ 41 นะครับ ก็ฮั่งเส็งก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ ฮั่งเส็งเช้า 2 บน 38 นะครับ ถูกรอบเช้าไปนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเช้าถูกคือหยุดนะครับ ส่วนใน YouTube กับ Facebook ตามที่ผมแจ้งไปนะครับ จะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปใน YouTube กับ Facebook จันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่อยากตามทุกวันคือตลอดชีพครั้งเดียวคือค่าสมาชิกรายกลุ่ม 1,000 บาทครั้งเดียวนะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ